ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ของฟุบุกิ ssr บอกเลยว่าของที่ผมเตรียมไว้ให้เธอเนี่ย เด็ดจัดจัดขอถอดก่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> นี่นะ เป็นของที่สืบทอดมาจากอะตอมิก ส่วนกระบับที่ผมเตรียมไว้ให้เธอเนี่ย เด็ดไม่แพ้กัน นี่นะบาลานซ์สปีดสองแถวบาลานซ์ต่อสู้หนึ่งแถว พลังโจมตีหนึ่งแถว พลังกระบับพลังพลังโจมตีสองแถว กระบับระดับเอฟพลังโจมตีสองแถว กระบับไอ้เนี่ยยังไปต่อได้ไกลก็ทรัพยากร